สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าจะมาทำไข่ออนเซ็นค่ะ ไข่ออนเซ็นก็คือไข่ที่ลวกในน้ำพุร้อนนั่นเอง ที่มีระดับความร้อนของน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะคะ ระดับของความสุกของไข่เนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยป้าก็จะทำไข่ออนเซ็นที่มีความสุกของไข่เนี่ยสามระดับนะคะ สิบสอง นาที สิบหก นาที แล้วก็ ยี่สิบ นาทีค่ะ สามฟองค่ะ เพื่อเราจะมาดูว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ ค่ะ เริ่มจากใส่น้ำลงไปให้ท่วมไข่นะคะ นี่ป้าใส่ไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ ตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ โดยที่ป้าจะใส่เกลือป่นไปประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำของเราเดือดแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ ยกลง แล้วก็ใส่น้ำอุณหภูมิปกติลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไปสามฟองค่ะ ไข่ป้าจะแตกไหมคะเนี่ย ป้าใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งฟองนะคะ รู้สึกเหมือนว่าฟองนี้จะแตกเนี่ยค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ สิบสอง นาทีเราจะมาดูลูกแรกกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูลูกแรกของเรานะคะ อีก สามสิบ วิค่ะ ค่ะ เราก็จะตักออกมาหนึ่งฟอง แช่น้ำเย็นไว้นะคะ แล้วก็รออีก สี่ นาทีเพื่อดูลูกที่สองค่ะ เราจะแช่น้ำไว้นะคะ ให้เขาเย็นสนิท สักสองนาทีค่ะ ลูกแรกของเราก็เย็นแล้วนะคะ เอาขึ้นพักไว้ค่ะ อ่า ลูกที่สองของเรานะคะ สิบหก นาทีค่ะ เราก็จะต่อไปอีก สี่ นาทีไปอีกลูกที่สามนะคะ จะเป็น ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วใบสุดท้ายนะคะ ส่วนฟองนี้แตกค่ะ แช่ไว้แบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันนะคะ เรามาดูที่ฟองแรกกันเลยนะคะ ว้าว จะออกมาเป็นอย่างไร นี่ค่ะ สิบสองนาที ว้าว สวยนะคะ ไข่กำลังดีเลยล่ะค่ะ และฟองที่สองล่ะ สิบหกนาที สิบหกนาทีอยู่ตรง อยู่ตรงนี้อ่ะ ว้าว ไข่สวยค่ะ ไข่แดงสวย ฟองนี้ ยี่สิบนาทีค่ะ อือหือ นี่ค่ะ จะเห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ สิบสองนาทีเนี่ย ไข่แดงเขาจะยังไหลอยู่นะคะ สิบหกนาที ไข่แดงเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ไข่แดงเขาก็แข็งตัวขึ้นมาเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ไข่ขาวก็แข็งตัวขึ้นมา ยี่สิบนาทีนี่ก็กำลังดีมากๆสำหรับป้านะคะ นี่ค่ะ ไข่ก็ โอ้โห ไข่แดงก็กำลังดีมากๆค่ะ จะไม่เยิ้มนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ชอบสุกขนาดไหนก็จัดกันไปค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ